โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิดสเปคคอมให้ดูนะครับ บวกการตั้งค่าใน BlueStacks นะครับ สเปคคอมผมนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ปั่นนะครับ <laughs> นี่ผมไม่ได้ปั่นนะ i3 นะครับ i3 2001 นะครับ แรม 10 นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ปั่นนะ แล้วก็การ์ดจอผมนะ เนี่ยครับการ์ดจอเป็น GT 730 นะ เนี่ยก็สเปครวมๆนะ ประมาณนี้นะครับ การตั้งค่าผมนะ การตั้งค่าใน BlueStacks ผมนะ นี่นะ ก็ผมปรับสุดเลยนะ เนี่ยปรับสุดเลย แรมก็ปรับ 4 นะ CPU ก็ปรับ 4 นะ ภาพก็ปรับ 12080 คูณ 720 นะ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ DPI ก็ 320 นะ เนี่ยประมาณนี้ครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วเนี่ย อันนี้ก็ปรับ ASUS นะครับ ROG เนี่ยเวอร์ชันที่ผมใช้นะเนี่ยผมใช้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเลยนะ เนี่ยเวอร์ชันนี้นะครับ ก็ลื่นอยู่นะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มามีขาวเลย เดี๋ยวผมเปิด frame rate ให้ดูนะครับ นี่นะ frame rate ผมนะ 40 50 นะ 40 50 ประมาณ เดี๋ยวผมไปยิงให้ดูเลย นี่นะครับ frame rate ก็อยู่ประมาณ 40 30 <laughs> ประมาณนี้ผมไปยิงให้ดู ตัวแตก ตัวโหตัวแตก ก็อยู่ที่ 40 30 นะประมาณนี้ หัวหนึ่ง มันถ้าไม่อัดคลิปผมก็พอเล่นได้อยู่นะ นกล่วง ตาย เปลี่ยนแม็ก อ๋อ <laughs> เปลี่ยนแม็กอะไรมา นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะ หัวหนึ่ง สอง หนึ่ง อ๋อ ความว่า โอ้โห ตายก่อน หนึ่ง หัวสอง ขอลองย่อ ตัว หัว ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เห็นขอกันมาเยอะผมก็มาเปิดให้ดูแล้วนะครับ ก็ฝากติดตามผมด้วยนะ เดี๋ยวผมจะหาไฮไลท์ให้ดู ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ <laughs> ดูข้างหลังนี่ <laughs> มาครับ